สวัสดีครับ ผมบ้านกันเองฟาร์มนะครับผมวันนี้นะครับเราจะ มาทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่ หรือเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาในวงการ หรือคนอยาก มีทักษะนะครับในการทำนกสายเลือดนะครับ วันนี้นะครับเรา ก็ทำงานรับซื้อของเก่าไปด้วยทำคลิปวิดีโอไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้จะคุยกันเรื่อง นกสายเลือดที่เป็น pied กับ split pied นะครับ หลายๆคนยังงงศัพท์ เพราะว่าเพิ่งเข้ามา หลายๆคนยังไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะพูดถึงเรื่อง sun pied ก่อนนะครับ sun pied เนี่ย <coughs> มันคือนกที่เหลืองทั้งตัว ตั้งแต่หางปีก ใต้ปีกลำตัวหัวนู่นนี่นั่น <coughs> แต่ถ้าเป็น sun pied เลือด red ตัวหัวอาจจะออกส้มๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แดงอะไรมาก นะครับ บางตัวเลือด red เข้มข้นหน่อย ก็อาจจะแดง จนถึงมีเกล็ดแดงๆเป็นริ้วด้านหลัง <coughs> ตรงปีกนะครับ โอเค เราต้องบอกก่อน เราต้องบอกกับตัวเองก่อนว่าเราอยากได้ผลผลิตอะไรนะครับ ถ้าเราอยากได้ผลผลิตเป็น sun pied ปากขาว โตมาหางเหลือง ตัวเหลือง ปีกเหลืองนอกเหลืองในนะครับ ผมก็จะบอกว่าให้เอา sun pied ปากขาว ชนกับ sun pied ปากขาว ผลผลิตที่ได้มานะครับก็คือเป็น sun pied ปากขาว 100% ไม่มีอย่างอื่น นะครับ sun pied ปากขาว ชนกับ sun pied ปากขาวก็จะได้ sun pied ปากขาวนะครับ แต่บางคน ไม่ใช่สิ ผมพูดว่าอย่างนี้ดีกว่า บางขบวนการวิธีครับ เขาจะใช้ sun pied ปากขาว ผสมพันธุ์กับ split pied Split pied เนี่ยถามว่า split pied เกิดมาจากอะไร split pied ก็เกิดมาจาก พ่อแม่ที่เป็น pied sun pied แท้ มาผสมพันธุ์กับ split pied นะครับ เลยจ่ายลูกมาเป็น sun pied แท้และ split pied นะครับ split pied เนี่ยมันจะมีเชื้อ pied อยู่ในตัวเขานะครับ ตอนที่เขาเกิดเขาจะไม่ได้ปากขาวจั๊วะเขาอาจจะเป็นประมาณแบบว่า ปากเทา เทาเทาควันบุหรี่ เท้าไม่ได้ขาว เล็บไม่ได้ขาว เล็บเทาๆนะครับ ลิ้นอาจจะขาวบ้างไม่ขาวบ้างนะครับ แต่อันนี้เขาเรียกว่า split pied นะครับ เรามารู้จักกันแล้วนะครับว่า split pied เกิดมาจาก split pied ผสมพันธุ์กับ pied ปากขาว <coughs> เลยได้ split pied นะครับ หรือบางที split pied ชน split pied ก็ได้ split pied เหมือนกัน แล้วก็ได้ปากขาวเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้มาต่อ บางขบวนการบางเทคนิคนะครับเขาก็จะข้อที่2นะเขาก็จะเอา sun pied ปากขาวเนี่ยครับ มาทำ sex link หรือผสมพันธุ์กับ split pied เพื่อที่ให้ได้ปากขาว นกปากขาว และแต่มันจะไม่ได้ปากขาวทุกตัว ไม่ได้ split pied ทุกตัว มันจะได้ทั้ง split pied และ นก sun pied ปากขาวนะครับ มันคือวิธีการขั้นตอนการลดต้นทุนนะครับ ถ้าเราไปซื้อนกพร้อมทำหรือนกอายุดีที่เป็น sun pied อะครับ สองตัว ตัวผู้ตัวเมียมันก็จะราคาค่อนข้างสูงถูกไหมครับ ต้นทุนสูง แต่ถ้าเป็น pied ฝั่งหนึ่ง split pied ฝั่งหนึ่งต้นทุนในการทำนกก็จะค่อนข้างถูกลง แต่ในความถูกของเขาเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ปากขาวไหม หรือจะได้ split pied ไหมนี่ครับ คือสาเหตุ หรือบางคนเอาวิธีที่3นะ split pied ชน split pied split pied ชน split pied ก็ได้ pied ปากขาวเหมือนกัน และ split pied เหมือนกัน แต่อันนี้ครับเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุด นะครับ แต่ถ้าทุกคนนะครับมีต้นทุนอยู่แล้วครับ ในการทำนก ไม่อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ผมก็จะแนะนำพวก pied ชน pied หรือไม่ก็เป็น pied ชน split นะครับ เนี่ยครับคือ3ขั้นตอนนะครับ แล้วบางคนจะถามว่า split ชนนกธรรมดาได้ไหมได้ครับ แต่ก็ได้แค่นก split ไม่ได้นก sun pied นะครับ แล้วก็จะมีแบบว่า sun pied ชนนกธรรมดาได้ไหมได้ครับ แต่จะได้นก split pied หมดเลย ไม่มีโอกาสได้ pied ปากขาวแน่นอนนะครับ สรุปนะครับมีอยู่3อย่างนะครับ การทำนก sun pied นะ การทำนก sun pied เนี่ย ถ้าอยากได้ pied ปากขาว 100% เลยนะครับ เอา sun pied นะครับ มาเข้าคู่กับ sun pied จะได้ pied ปากขาว 100% นะครับ 2 ลดต้นทุนมาหน่อยนึง sun pied มาเข้าคู่กับ split pied ไม่ว่าจะมีเลือด red ไม่มีเลือด red ได้หมดเลย ขอให้เป็น split pied แท้ไม่ใช่นกธรรมดานะครับ 3 split pied ชน split pied นะครับ สามารถได้ pied ปากขาวเหมือนกันนะครับ มันก็ลดต้นทุนขึ้นมาอีกไง เราก็ต้องมาลุ้นความเปอร์เซ็นต์ความลุ้นก็ต้องมากขึ้น แต่มีคนทำแล้วได้ pied ปากขาวเยอะก็มีนะครับ มันอยู่ที่ดวงของคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้แล้วมีอีกอย่างหนึ่งบางคนนะครับ เขาเห็นนกเหลืองเนี่ยเขาจะตีว่าเป็น pied หรือ sun pied หรือ split pied คำว่านกเหลืองเนี่ยมันมีปีกแยกย่อยดังนี้นะครับ นกเหลืองเนี่ยบางทีเป็นนกธรรมดาที่เหลืองแต่เด็ก เราไม่สามารถเรียกว่า split pied ได้หรือ sun pied ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่ชัดเจนนะครับ แต่ถามว่า pied เหลืองแต่เด็กมีไหมมีนะครับ split pied เหลืองแต่เด็กมีไหมมีนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นเลยครับ เราต้องดูต้นสายว่าโอเค พ่อแม่คืออะไรนะครับ ถ้าพ่อแม่เป็น pied ชน pied pied ปากขาวแน่นอน ถ้าพ่อแม่เป็น pied ชน split pied ก็ได้ทั้ง pied ปากขาวและ split pied แน่นอน แต่ถ้าพ่อแม่เป็น split pied ชน split pied ก็ได้เหมือนกันหมด แน่นอนนะครับ แต่มันก็จะอยู่ที่ว่า เลือดนิ่งไหมอะไรไหมนู่นนี่นั่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันจะเป็นบทสรุปได้ตอนที่นกผัดขนนะครับ อย่างเช่น pied ปากขาวนะ วิธีการดูนะ ดูง่ายๆ ตอนเด็กๆเท่านั้นนะครับ ปากจะขาวนะครับ ลิ้นขาว เท้าขาว เล็บขาว อันนี้เขาเรียกว่า pied ปากขาว แต่ถ้าเป็น split pied split pied ปากจะเทา ทุกอย่างจะตรงกันข้ามกับ sun pied ปากขาวหมดเลย ส่วนนกเหลืองแต่เด็กถ้าเป็นมือใหม่ หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนกทำนกนะครับ เขาจะโดนหลอกนะครับ จากพ่อค้าแม่ค้าที่ ไม่ดีนะครับ บอกว่าโอเคนกตัวนี้เป็น pied ทั้งที่มันแค่เหลืองแต่เด็กแค่นั้น มันไม่ได้ เป็น pied ปากขาวหรือเป็น split pied เลยนะครับ มันแค่เหลืองเหลืองแต่เด็กพวกเหมาตีเป็น sun pied หมดแล้วไม่ใช่นะครับ นกเหลืองคือนกเหลือง pied ก็คือ pied split ก็คือ split ต้องแยกให้ถูกนะครับ อันนี้คือจะแนะนำนะ แนะนำนะครับ อันนี้พูดถึง sun pied นะครับ แล้วก็ sex link แล้วก็การผสมพันธุ์ว่าทำอะไรกับอะไรถึงได้แบบนี้นะครับ เพราะบางทีถ้าเราไม่รู้ sex link ก่อนจะไปซื้อนะครับ หรือเราต้องซื้อจากคนที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วเราก็ต้องรู้ sex link ด้วยนะครับ เราถึงจะได้นกสายเลือดจริง ๆนะครับ เพราะว่า split pied บางตัว ถ้าเราไม่รู้พ่อแม่เราไม่รู้ คนขายที่ชัดเจนนะครับ เราก็จะสามารถเจอนกธรรมดาได้นะครับ มันจะมีผลระยะตอนที่มีผลผลิตนะครับ หรือตอนที่นกมันผลัดขน เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นนกธรรมดานะ ไม่ใช่นกสายเลือด ไม่ใช่นก ที่สามารถเอามาทำต่อยอดได้ตามที่เราต้องการนะ อะไรอย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอฝากฟาร์มบ้านกันเองฟาร์มไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเลี้ยงนก สายเลือด ไม่ว่าจะเป็น red ร้อย red pied red split pied นะครับ หรือ sun pied split pied นะครับ ทางเรามีให้นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ นกธรรมดาขายไข่เราก็มีนะครับ หรืออยากจะเลี้ยงสวยงามเราก็มีนะครับ มีทุกอย่างครบวงจรนะครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาพูดคุยได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0876984913 นะครับ และทางเรานะครับ รับโปรเจกต์สำหรับคนที่ต้องการทำนกจริงๆ และไม่มี เขาเรียกว่าอะไร คนแนะนำจริงๆนะครับ เราดูแลโปรเจกต์ให้ท่านได้นะครับ เป็นโปรเจกต์นี้หมายความว่าตั้งแต่การสร้างโรงเรือน เรามีแนวทางให้ เรามีแนวความคิดให้นะครับ เรามีกรงเรามีนกให้นะครับ นกของเราจะเป็นนกสเปคไม่ข้าม 2 ปีนะครับ มีรีวิวคนซื้อเยอะนะครับ แล้วก็รีวิวการประสบความสำเร็จเยอะนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านกันเองฟาร์ม สวัสดีครับ